สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Navy Town เซิร์ฟนี้เล่นฟรีเลยนะ แค่เข้าไปใน Discord แล้วก็เข้าไปในห้อง whitelist เข้าเมืองนะครับ ก็คือไปกดอีโมจินะ แล้วก็เข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จนะ เราจะมาอยู่ที่ garage ตรงนี้เลยนะครับ ดูดีน่ารักมากนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีแมวน้อยด้วยนะครับ โอ้โห มาถ่ายรูปกับมันนะ <laughs> ดูดิ ฝั่งนั้นก็มีนะครับ แล้วก็มีตัวใหญ่ตรงนั้นด้วยนะครับ ตัวเกมนะครับ ตอนที่เราเข้ามานะครับ จะอยู่ garage ตรงนี้เลย เรามีสิทธิ์ลุ้นรถสามคันนี้ได้เลยนะครับ Jester อาร์ สามสิบสอง แล้วก็รถเต่าหนึ่งคันนั่นเองครับ ก็กด เอฟ สอง นะ มีกาชาใหม่ให้สิบอันนะครับ ตังห้าพัน แล้วก็มีกาชาผู้เล่นใหม่ตรงนี้แหละนะครับ ที่เราจะลุ้นไอ้รถสามคันด้านหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกดสุ่มดูนะ กดเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็สุ่มเริ่มเลย อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าจะได้รถคันไหน โอ้โห ดูดิ ชะตาของเราได้แต่รถเต่านะครับ เนี่ย อ่ะ ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีกาชาแฟชั่นด้วยนะครับ มาลุ้นดู นี่กาชาแฟชั่นนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ จะได้ไอ้สามตัวนี้แหละนะ เฮ้ยเป็นของ rare เลยนะ หุ้ย เราลองใส่ชิบะดูนะครับ กดใช้ นี่ก็จะมีหมาชิบะมาอยู่ข้างกายเราเลยนะครับ แล้วก็จะมีรถ หกสิบ โล เจ็ด วันด้วยนะครับ กดใช้เลย และจุดแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ ก็จะเป็นอู่ช่างในเซิร์ฟนี้นะครับ บอกได้เลยว่าโคตรสวยเลยนะ นี่ดูดิ อย่างเฟี้ยวเลยครับท่าน พอเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็มาเติมน้ำมันตรงนี้ได้นะครับ นี่ แต่ว่าผมจะพาทุกคนมาแนะนำ map ต่างๆนะครับ ว่าตรงนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วขับรถมาใกล้ๆกับตาลุงคนนี้นะครับ ช่างซ่อมนะครับ กด E นี่เราสามารถที่จะเช็คสภาพรถเราได้นะครับ ว่าตอนนี้อะไรที่มันเสียบ้างนะครับ ถ้ามันเสียเราก็ซ่อมเลยก็ได้นะครับ นี่ถ้าเรามีตังค์หน่อยนะ นี่เลย <laughs> ซ่อมทั้งหมดจบๆกันไปครับ พันสองนะนี่คนมีตังค์นะครับ จัดไปฟุบก็ให้ นี่รถของคุณก็จะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองครับ แล้วก็ถ้าใครจะแต่งรถนะต้องมาฝั่งนี้นะครับ นี่มาแต่งรถฝั่งนี้มันจะมีจุดแต่งรถอยู่นะครับ เซิร์ฟนี้ไม่ต้องรอช่างนะครับ สามารถที่จะแต่งได้เลยนะ กด E นี่ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเครื่องของเราได้ให้มันแรงขึ้นนะครับ แต่เราก็แนะนำให้แต่งพวกภายนอกไปก่อนนะครับ พวกสปอยเลอร์อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าใส่สติกเกอร์ หรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ นี่ก็แต่งให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าใครมีตังก็มาตรงนี้ได้นะครับ ดูดิ รถคันนี้มันแรงมากนะเนี่ย ว้าครับเต้นหน่อยแล้วกันนะโอ้ยดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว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 จอดจอด <laughs> เดี๋ยวโอ้ยดูดิ รถโคตรแรงเลยนะครับคันนี้นะ นี่ถ้าใครโชคดีได้รถคันนี้นะน่าจะเป็นรถ Jester ใช่ไหมนี่ถ้าได้คันนี้นะครับ บอกเลยว่าสาวเพียบนะครับ สาวน่าจะสนใจ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูร้านขายรถกันบ้างนะครับ นี่ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่เราก็เข้ามาซื้อปกตินะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้สวยมากนะครับ จุดขายรถนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ก็ดูได้ง่ายนะครับ กดแบบนี้นะ มีรถเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะ แล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีรถได้จากตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูนะว่าเราชอบหรือเปล่านะครับ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์หลายแบบ นี่ดูดิ อย่างเฟี้ยวเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูทุกคันเลยนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> มีรถสองประตูนี่โอ้ดูดิยังเฟี้ยวเลยนี่อันนี้รถธรรมดานะครับเดี๋ยวเราไปดูพวกสี่ประตูกันบ้างนี่รถสวยนะ รถคลาสสิกนะราคาไม่แพงดูดิหกหมื่นนะประมาณนี้หกหมื่นเจ็ดหมื่นหรือว่าถ้าแพงหน่อยก็แสนนะ แล้วก็มีรถทำงานครับสามคันโอ้ดูดิ เฮ้ยร้อยร้อยโลสองแสนห้านะเนี่ยถูกนะครับเนี่ยนี่บางเซิร์ฟนี่เป็นล้านนะครับอันนี้ดูดิ อาร์ สามสองน่ะสามแสนห้านะครับเจสเตอร์นี่นีออนนีออนแล้วก็อะไรต่างๆนะเยอะมาก <laughs> ชื่อรถอะไรวะเนี่ย นี่ดูดิโอ้คันนี้สวยมาก โอ้ยหกแสนห้าเองนะดูดิ นี่เปลี่ยนสีนะครับโอ้ยสวยมากสวยมากโคตรเท่นี่อันนี้หกแสนห้าเองนะถ้าเป็นบางเซิร์ฟอาจจะหลายล้านก็ได้นะครับนี่แล้วก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับก็แรงแล้วนะครับเนี่ยรถแมงทับหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> สีเขียวเลยเราอาจจะต้องไปที่ร้านแต่งรถเมื่อกี้เนาะแล้วก็ไปแต่งอีกสักนิดหนึ่งนะและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นโรงพยาบาลในเซิร์ฟนั่นเองครับโอ้โหดูดิแสงทองยามเช้าไม่ใช่ตอนเย็นนะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้พี่คนนี้ทำไมขับแรงจัง แต่ก็โชคดีนะครับเราอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะไม่ต้องกลัวนะครับนี่เราก็เอารถมาเก็บได้จากตรงนี้นะครับเก็บรถตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเก็บไม่ได้แล้วก็มาจอดนะแต่ก็จอดให้ดีแล้วกันนะครับมันจะมีทางจอดอยู่นี่แล้วก็จอดตรงไหนดีหาที่จอดดีๆนี่มันก็จะมีที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ดูดิเราต้องเล่นแบบ roleplay นะครับจะได้แบบว่าสวมบทบาทนั่นเองครับนี่อย่าไปจอดมั่วแล้วกันนะ <laughs> และตอนที่เรามาถึงโรงพยาบาลนะครับก็สามารถฮิวเลือดได้นะครับนี่เลยโรงพยาบาลในเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นหมอในเซิร์ฟนี้ครับโอ้ดูดิ รถโคตรสวยเลยนะครับนี่รถเกียร์นะครับ เค ไอ เอ ยี่ห้อมันนะครับไม่ใช่เกียร์ไอ้นั่น <laughs> นี่เลยดูดิ แล้วก็ด้านในด้านในพอเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับเราสามารถที่จะมาฮิวเลือดตัวเองได้นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลย กด E เท่านั้นแหละนะครับเราก็จะนอนโรงพยาบาลเลยนะนี่ก็นอนได้นะครับแต่ตอนนี้เลือดของผมมันเต็มอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะนี่ก็คือถ้าใครเลือดลดนะมานอนตรงนี้ได้เลยนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ไปเปลี่ยนสีรถมาแล้วนะครับนี่ก็ดีกว่าสีเขียวแมงทับเมื่อกี้นะครับโอ้โหดูดิ อย่างเท่เลยครับแค่แต่งสีรถก็สวยแล้วนะผมว่านะไม่ต้องแรงแล้วนะถ้ามันแรงไปนะเราอาจจะบังคับมันไม่ได้นะครับผมว่านะว่าเหมือนผมไหม <laughs> จุดต่อไปที่จะแนะนำครับก็จะเป็นงานจัดการหมูฆ่าหมูนี่แหละนะครับนี่งานชิวๆนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับเราไม่ต้องไปสมัครอะไรต่างๆนะวิ่งเข้าไปแล้วก็เก็บได้เลยนะครับแล้วก็หมูในเซิร์ฟนี้นะครับนี่เป็นหมูแบบแนวน่ารักแบบนี้นะครับนี่เราก็จับหมูแล้วกันนะไม่ได้ฆ่ามันนะครับ <laughs> เป็นงานจับหมูเราก็จะ summon ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็การเล่นสะดวกดีนะแล้วก็ง่ายด้วยนี่ เก็บหนึ่งตัวเหมือนจะสุ่มให้ด้วยนะได้หนึ่งชิ้นสองชิ้นด้วยนะครับนี่งานทำง่ายๆนะครับมาเล่นกับเพื่อนนะครับนี่ จากที่ผมพูดเมื่อกี้นะพูดแป๊บเดียว ได้มาเยอะแล้วล่ะนะดูดิได้เท่าไหร่เนี่ย ได้มาเออหมูมาสิบเจ็ดชิ้นนะดูดิ แป๊บเดียวไม่ถึง สิบ วิ สามสิบ วิด้วยซ้ำนะครับ ได้มาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะ ถ้าใครอยากจะโพสต์ทวิตเตอร์นะครับ กด เอฟ หนึ่ง นะ นี่ ในเซิร์ฟนี้จะมีแจกมือถือทุกคนเลยนะครับ เราเลือกไปที่ตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องใช้คีย์บอร์ดก่อนนะขั้นแรกนะครับ กดไปที่ตั้งค่าแล้วก็เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะให้เป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นนะ แล้วก็เลือกไปที่การควบคุมเมาส์นะครับ แล้วก็กดตกลงนะ เราก็จะสามารถที่จะใช้เมาส์แบบนี้ได้นะครับ ขั้นแรกนะ มันจะใช้แค่คีย์บอร์ดเท่านั้นนะครับ นี่ก็ลองไปตั้งค่าดูนะ แล้วก็ทวิตเตอร์ได้เลยนี่ทวิตนะ นี่กดทวิตแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ที่เราอยากจะพิมพ์นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ หรือว่าจะเพิ่มรูปก็ได้นะครับ นี่เพิ่มรูปแบบเท่ๆนะครับ โชว์สาวในเซิร์ฟนะครับ นี่เซิร์ฟนี้เหมือนมีคนเล่นทวิตอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ และงานในเซิร์ฟนี้นะครับ มันจะเป็นงานแบบ auto นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาแนะนำนะครับ ว่ามัน auto แบบไหน นี่พอเรามาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีงานอยู่ทั่ว map เลยนะครับ สามารถที่จะเลือกทำงานได้นะครับ งานในเซิร์ฟนี้สามารถเล่น auto ได้นะครับ ก็คือวิ่งมาตรงกลางตรงนี้แหละนะครับ กด E เท่านั้นแหละนะมันก็จะวิ่งเก็บเอาเองเลยนะครับ แบบนี้เลย นี่ก็คือการเก็บแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จากที่สังเกตนะครับ เซิร์ฟนี้เล่นเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวเนาะ เหมือนเมื่อกี้นะครับ แบบว่าทำงานเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วเราไม่ต้องไป process นะครับ สามารถที่จะนำไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับ นี่เล่นง่ายดีนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดู economy ในเซิร์ฟนะครับ กด เอฟ สิบ นี่ เอฟ สิบ นะครับ แล้วก็ดูราคาในเซิร์ฟได้เลยนะครับ นี่ว่าราคามันขึ้นขึ้นลงลงแบบไหนแล้วบ้างนั่นเองครับ และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าจุด เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟนี้ครับจะเป็นการตกปลานะครับ แล้วก็มาตกปลาตรงนี้ได้นะครับ นี่ แล้วก็ปล่อยมันเลยนะครับ ก็คือการตก เอ เอฟ เค นั่นเองครับ นี่ แต่ว่าเราต้องมีเหยื่อเยอะหน่อยนะ ก็คือมันจะตกไปเรื่อยๆนะครับ การตกปลาที่ไม่ต้องกดอะไรนะครับ แต่แนะนำให้ซื้อเหยื่อมาเยอะๆนะครับ นี่ได้หมึกมานะ เป็นการตกหมึกนะพูดผิด และจุดสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับ ก็คือจุดโรงพยาบาลในทะเลทรายนั่นเองครับ นี่เป็น map ทะเลทรายนะ ใกล้ๆกับบ้านเทเวอร์นะแถวนั้นแหละนะครับ นี่มันก็จะมีโรงพยาบาลใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครเป็นหมอนี่บอกได้เลยว่าโคตรเท่นะครับ นี่เสกรถอะไรต่างๆ เข้าเวรต่างๆ ได้หมดนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับว้าวอย่างสวยเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นหมอพยาบาลตำรวจนะครับ ติดต่อกับแอดมินได้ที่ใต้คลิปนะครับ นี่เผื่อเขาจะเปิดรับเพิ่มนั่นเองเนาะ นี่เลยว้าวสวยดีนะครับเนี่ย และส่วนใครที่อยากจะหาเซิร์ฟเล่นนะครับ ลองมาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม นี่นอนชิวๆนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม